พอเจอคมสันใช่ครับจากแต่บ้านดอนกลางครับผมเจอปุ่นแก้วกับกำลังหนองเปียกเดินดงลงป่าครับพี่ก็หลงเลยครับกลับ อ้าวแล้วใครจะช่วยใครได้ผมก็หลงพี่ก็หลงนั้นเรามาหลงทางร่วมกันซะแล้ว ไม่ล่องรวมมันก็ใกล้ล่องได้ล่องเอากันนั่น พรือลาวล่องรวมเวลาแบ่งเราจ้องมันนึ่งมันออกมาว่าขาดทุนได้ห้อง อะไรอ่ะคนมันขาดทุนนี่ครับอย่าไปม่วมนะ ถึงอย่างไรเชื่อกับพี่เชื่อว่าน้องคมสันเป็นผู้มีบุญ พี่จะเดินทางไปกับน้องเพราะจักริดบอกว่าน้องเป็นผู้มีบุญ ขอบพระคุณมากครับสาธุขอให้จริงนะครับผมจะเดินดงหลงทางหางานทำที่ไหนก็ยังไม่มีใครว่าจ้างให้เขาทำงาน แล้วนี่เราจะไปกันที่ไหนน้องไปไหนพี่ไปนั้นจำใจ ถือว่าน้องเป็นผู้มีบุญแล้ว ช่วยกันนะแม่ ช่วยกัน ช่วยกันนะแม่ช่วยกันเจ็บตัวฉันอยู่หนักหน้าหนักหน้า เสียงใครยืนสนทนาเสียงอะไรนาว่าจักริดนั้นตามเปียกมาแล้วล่ะ กูโลกมันว่ากลางข้าวเกิดไม่เคยลง เสียงไกลยืนสนทนาแต่เมตตาให้ช่วยตีช่วยตี ก็เดือดร้อนแล้วครับ อย่าครับในนี้มีแต่ภูตผีปีศาจไม่มีอะไรนะครับ หน้าวัดตามมาลอกร้อน มันดังมาจากไหนครับจากลำห้วยนั้นนะครับ เจ็บเจ็บตนมีไว้ เจ็บมันเจ็บตนมีไว้ไปหาหน้าไม่แต่หมอมีหมอมีเอาลาวเอาลาว เป็นเรื่องมันตุกจิ้งคอยโนรานี่โนราตัวเงยรำในห้วย เสียงเงียบไปแล้วครับพี่ ก็ว่าแล้วว่าข้าวปลาคนเรียกอย่าก้านน้อมาอย่าตัก ประมาณจะเป็นจิ้งปูดพี่ปีศาจ ในนี้น้ำเปิ้นป้ามรณะเงียบไปแล้วครับ คงได้ยินเสียงพี่เปียกกลับไปนั้นแล้วพอว่าวันบ่ายกับพี่มีรำโนราแล้วเลย เราเดินทางไปที่ตะกลางครับ ยังไม่เงียบเจ็บอยู่เหมือนเดิม อ๋อเจ็บอยู่เหมือนเดิมพอเริ่มเปิดเติมเจ็บอีกทีอีกทีว้าวปิดมันโรงเรียนเนาะนะ ผู้ใดใครอยากได้ดีมาทางนี้มาไวมาไว จักแล้วก็จักไม่ออก ตอกแล้วก็ตอกไม่ก้าวดำมันยาวเลยเดือดย่อยทอกทอกเอาลาวเอาลาว โอ้ไอ้ไรครับ ลักษณะท่าทางมันเป็นรากสด ไอ้ไรน้องเปียกรากสดอ้วมันเทศ รากสดอ้วมันเทศโอ้ได้ต้มรากมัน รากสดก็หมายถึงยักษ์ไงพี่รากสดหรือยักษ์ไม่ใช่ว่ามันเทศ เสียงท่านหรือเปล่าครับที่ดังอยู่เมื่อกี้ใช่ไหม ท่านชื่ออะไร เราเจอนี่ว่าอยากเคยเลิศ เจอนี่ว่าอยากเคยเลิศช่วยเราเติดมันเจ็บตนก็ไม่ไหว มันปักไม่รู้ปักทำไม จักแล้วก็จักไม่ออก ตอกแล้วก็ตอกไม่เข้าก็ดำมันยาวและเลือดย่อยชอกชอกเอาลาวเอาลาว ปอมเงิน พี่ปุณแก้วผมมองดูส่วนที่โผล่มานั้นเหมือนกับด้ามศรไปดูสิ ยุ่งกับหนองเปียกนี่มันได้คิดไร โอ้จ่ายเดียวหนองวอต้อพ่อเนี่ยเขียนไว้อะไรนะวอต้อพ่อครับอะไรวอต้อพ่อวัดทำเพชรครับ แหมเอ้ยเจอหนองกลมสั้นเจอต้อนทันทีนี่แหละผู้มีบุญแหมเจ้าประคุณเอ้ยอยากเคยเลิศ นี่ตอนเราเลย แต่ตอนรู้แต่เรื่องไรมาแต่งตาเราอะ เราเดี๋ยวตอนเราคุ้มอยู่ดีๆที่เราไม่ได้ทำได้เคย นี่ได้ประกันไว้แล้ว บาดเจ็บได้10,000ตายได้50,000ดูโอ้โหกฎหมายหนูอยากนี่ก็แล้ว นี่ถ้าตาต่อบอต่อเรือเราตาสู้กัน ไอ้น้องเปียกวะ ไอ้อยากแกวกตาได้สักทีเปียกฮะจังหวะซ่อนนี้ก็น้องเปียกต้องไปล่วงประกัน ทีหลังไม่ใช่รถเองอย่าขึ้นไปนั่งกลมบอบิดมันเล่นก้องก็ ยักษ์ ซ่อนเราเลยแต่ตอนรู้แต่มาแต่งตาเราอะ เราทำไรตัว เราตอนเราคุมเฉยๆนู่นไอ้นกคุมไปทำไรพอมึงเลยแต่มึงไปต่อมันนะ มึงอย่าลืมผิดกฎหมายนะสิ่งแวดล้อมนะตอนนี้ก็อนุรักษ์มึงไปต่อนะมึงมีใบอนุญาตต่อได้ไหมอ่ะ ฮะไม่ผิดนั่น เดี๋ยวตอนรู้แต่แต่งตาเรานะตาเราบอดอ่ะ เราให้ตาเราเนี่ย แน่นอนนะ แต่มึงต้องไปตกลงกับยายก่อนนั่น แต่ตามึงก็ตกลงพื้นกับยายว่าพัวยายอะตากู แต่ยายมึงอยู่ไหนอะตายแล้วตายไปก็เลย ถ้าประดันกูไม่เอาเรื่องออกมาโบไม่พอดีกันแล้ว แต่ว่านั้นเนี่ยเทวดามาสั่งว่าตอนนี้คนที่จะได้มีบุญเอาได้ต้องเจอคมสันมึงได้พูดได้เจอคมไหนอะ คมเปียกคมเปียก หลวมคมพลื้อเปียก บาดมือใครอะเปียก ให้บาดมือไม่บาดจริงแต่ทุกมือใครก็รักษากันไล่วันเลยต่อให้ของกูเชื่อได้ ผมชื่อคมสันครับแต่คงจะไม่เกี่ยวข้องเพราะไม่ได้เป็นผู้เกี่ยวข้องกับสอน ไม่เกี่ยวหรอกคนที่มีบุญวาสนา ก้าวมาได้ แต่ถ้าตอบได้ก็ได้ซ่อนแต่ถ้าตอบไม่ได้ในปัญหานี้มันเป็นเรื่องที่ท้าทายผู้มีปัญญาจะได้ของดีครับก้าวจะน้องกบรันก้าว ผมชื่อคมสันครับ พอแลไม่เห็นลูก แต่ว่าถ้าตอบปัญหาได้คมสันจริงคนชื่อคมสันเยอะแยะหมด ปัญหาอะไรอ่ะปัญหานี้ก็เรียกปัญหาธรรมะ ถ้าใครตอบได้หมายความว่าได้ของดีแต่ถ้าตอบไม่ได้อย่าตอบมัน ทำไมอ่ะตอบผิดเอ้ย ไอ้ขี้แตกเหี่ยวแตกไอ้จนตายไอ้บิดมันเปลืองตัว อยากจะตอบก็ไปนะน้องเปียกกัน อย่าไปเจ้ายุ่งถ้าไม่รู้ก็อย่าตอบน้องคมสันก็อย่าตอบ ต้องฟังปัญหาก่อนครับ ปัญหาก็ถามว่ายังไง ก็ตามว่าคนเวลาสิ้นชีวิตทำไมต้องมีด้ายผูกไว้ที่คอศพ ด้ายที่ผูกที่คอศพเรียกว่าด้ายอะไรหมายถึงอะไรใครไม่รู้อย่าตอบ อยากกูไม่พุทธ ก็ผูกไว้ทำไมได้ลูกที่คอศพเขาอยากให้ศพนั้นเป็นลบ ใช่ครับ อันไม่รู้แล้วก็ตอบไม่ตกไอ้ตาย กันคอมั้งไหมเปียกไม่ <coughs> หาละ หาละ <coughs> เห็นว่าไม่กันไม่ไอ้นี่ไอ้เดิมไอ้เดิม ผมเคยไปฟังเทศนาที่ในวัด ท่านอาจารย์เคยสอนครับ ลองตอบได้ไม่ตกก็เอ้ย เรียบร้อยแล้วมือนี้กินแล้วบอดเต็มแล้วคิดว่า จะไปตอบก็ทำไมอะไม่รู้อะเราตอบกับไรมันก็ไม่รู้เหมือนเบอร์เลยจะเคยรู้ว่าออกน้อยถือก้อนเลย ไม่เสี่ยงที่ได้ แล้วไปเสี่ยงกันทำไมไม่รู้ ได้เรื่องแล้วกันนะ ที่เธอฟังเทศนาอาจารย์ว่าเปลือลูก ท่านบอกว่าด้ายที่ผูกคอศพนั้นเป็นภาษาบาลีว่าราหุลังชาตังพันธนังชาตัง ราหุลังชาตังพันธนังชาตังแปลว่าอะไรบ่วงคล้องคอเกิดขึ้นแล้ว บ่วงอันคืออะไรคือลูกครับ พ่อแม่ทุกคนที่สิ้นชีวิตต้องมีความห่วงใยในตัวของลูก กันคอไหม ไม่ครับ ได้เรื่องแล้วก็มันเบอร์ตัวกินมือนี้ไปเที่ยวมือนู้นกินมือนี้เที่ยวมือนู้ กันนี้ปัญหาก็เตะต้อง ถ้าไม่ดูอย่าตอบ ตอบปิดตอบ มึงอยากปรำนะมึงอยากปรำนะ อาจจะขึ้นบนพ่อไงลงล่างแม่มก็กินไปแล้วไม่ตามมันตีลุดปลื้อเรา คนเรานี่เขาไม่ใจไม่ถึง อย่าเล่นมันนี่ ตอนยังไม่ได้ตั้งหอยตั้งตอดแล้วกูไม่พา แต่ทำท่าไรกูล่ะ จะยืมวานเคยตดนี่ รำคาญไก่ปี้นี่จริงแหละกันนี่ มึงอยู่แต่มึงนะ กูที่อยู่ที่กูพรือ กูมากับมึง
ก็ถามว่าทำไมหน้าศพนั่นเด็กก็ต้องมีการจุดเทียน จุดไฟ จุดตะเกียงไว้ อย่าตอบนั่น ไม่รู้ตอบนั่น
ก็กลัวคนเมาไว้เดินชนโลง แหละเรื่องนะ
ไม่รู้เลย ตอบก็ตอบไปเลย
อันเช็ดพุงมั้งไหม ไม่โยแล้ว มาละ มาละ ไอ้นี่ของเดิม เดิมเพ เดือดร้อนจริงๆอะ คันนี้ยุ่งอะ อำแล้วอะ ทำไมเราตอบกับใคร อ้าว ก็แพ้ไปแล้วอะ อะไรน้องคมสันตอบก่อน ไม่ได้ต้องทำท่าก่อนทุกที ก็กูรักตุนี่กูแทงของกูนี่นะ อันบ้านเราวันก่อนไม่เห็นเนี่ย คนเมาเลยถึงลักวัว ลักเนื้อหนีหลบบ้านไปเดินป่าโลง พลัดพอนทั้งโลงทั้งคน ก็มั่งเมาหยิบเอาศพตั้งขาวัวไว้อันไม่เห็นเนี่ย เพราะอะไร เพราะก็ตามไว้เห็นนะ คนเมาอีเดินชนเลย น้องคมสันตอบปานนั้นไหม
ไม่ใช่ครับ <laughs> อันนี้แน่ชัดครับ ผมไปวัดกับแม่ประจำ ที่เขามีไฟจุดไว้หน้าศพนั่น เขาหมายถึงว่า มามืดแล้วกลับสว่าง มามืดกลับสว่าง เพื่อคนที่มาเกิดมาไม่รู้ธรรมะครับ พอได้รู้ธรรมะก็กลับไปด้วยความสว่าง ก็เหมือนมีไฟอยู่ข้างหน้า ตอบปัญหานี้ได้ บุคคลนั้นจะได้สอนตอบได้ครบสามประการลูกนะ เราอยากทราบว่าพระพุทธกับพระธรรมไอ้ไหนเกิดก่อน อย่าตอบนะ ใครตอบไอ้นี่ผิดแล้ว รับรองเลยว่า คราวนี้แหละลูกเออ ชัก
คนนี้ผ่อน มึงอย่าปล้ำเข้าไปนะ เอ้ย แต่ตดแล้วชักไม่อุ้มนะ
ถามว่าพระพุทธกับพระธรรมอันไหนเกิดก่อน นั่นแหละลูก พระธรรมเกิดก่อนครับ พระธรรมเกิดก่อนเดือ พระธรรมมันมีอยู่ในโลกนี้แล้ว เจ้าชายสิทธัตถะได้ไปพบธรรมะอันนั้น เมื่อตอนที่อายุ 35 พระชนพรรษา ได้สำเร็จเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ พระธรรมมันมีอยู่แล้ว เครื่องดนตรีมันมีเพลงอยู่แล้ว แต่นักดนตรีไปค้นพบเพลงจากเครื่องดนตรีนั้น
ถ้าน้องคมสันตอบถูก ขอให้ตังอ้อตังเอ้ยกูไปอยู่ที่เจ้าซ่อน พลิกทีเดียวหลุดรอบกลัวเลือด ว่าเลยยังไม่ตายโหงอยากรู้กัน กูว่าแล้ว
ได้เรื่องแล้วกู